นี่คือภาพยามเย็นของกรุงเทพมหานครพี่น้อง โอ้โห สร้างสวยงามซะเหลือเกินครับ โอ้โห นี่ครับ ตึกสูงลับฟ้าเลยเนาะพี่น้อง ท้องฟ้าก็เป็นสีฟ้าครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมกะจะขอพาพี่น้องมาเปลี่ยนบรรยากาศนะครับ คลิปนี้กะจะขอพาพี่น้องมาชมวิวครับ มาชมความรุ่งเรืองของกรุงเทพมหานครครับ เมืองแห่งความสุขครับพี่น้อง โอ้โห นี่ครับ อันนี้ก็คือรถไฟฟ้าสายสีทองครับ งามเด้ครับ ภาพยามเย็นนี่ครับ ตอนนี้กลับเป็นเวลา 16:30 น.ครับ อีกสักครู่รถไฟฟ้าก็จะมาแล้วครับ สายสีทองครับ ไร้คนขับครับ โอ้โห นี่ครับพี่น้อง งามจริงๆครับ ชาวต่างชาติเพิ่นก็มาถ่ายรูปครับ มาชมวิวครับ ก็ต้องขอกล่าวทักทายนะครับ FC ทั้งคนไทยทั้งคนลาวเนาะ เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะขอพาพี่น้องมานั่งรถไฟฟ้าสายสีทองนะครับ มาชมวิวนะครับพี่น้อง มาเปลี่ยนบรรยากาศเนาะ จากได้พาพี่น้องไปชมวัดชมวาเนาะ คลิปนี้ก็จะพาพี่น้องมาชมความรุ่งเรืองของกรุงเทพมหานครนะครับ เมืองแห่งความสุขนะครับ มาแล้วครับ BTS ครับพี่น้อง โอ้โห นี่ครับ ว้าว โอ้โห สวยจริงๆครับ ฉากหลังก็เป็นตึกสูงเนาะ งามเด้ครับ อันนี้ก็เป็นรางรถไฟฟ้าครับ ไร้คนขับครับ เป็นรางเดียวพี่น้องนี่ครับ เป็นรถรางเดียวเนาะ นี่ครับ เมืองไทยมีทุกอย่างเนาะพี่น้อง ทั้งบนดิน เตอดิน ใต้ดิน รถไฟความเร็วสูงครับพี่น้อง กำลังสร้างครับ สร้างจากคนไทยครับ คิดเอง สร้างเอง ออกแบบเอง คือคนไทยครับ ช้าหน่อย แต่ก็ไม่ได้เป็นหนี้ใครพี่น้อง ก็ไม่ได้เป็นหนี้บุญคุณใครครับ ไม่ให้ชาติใดมาสร้างให้ครับ โอ้โห สวยจริงๆ ภาพยามค่ำนี่ครับ ภาพยามเย็นครับ พี่น้องเอ้ย แค่เฮามาชมวิวหม่องนี้ก็ถือว่าคุ้มค่าพี่น้องนี่ครับ สวยงามมากครับ ภาพยามเย็นของกรุงเทพมหานครครับ เมืองแห่งความสุขครับ โอ้โห วันนี้บ่าวนัทดีใจมากครับ ได้พาพี่น้องมาเปลี่ยนบรรยากาศเนาะ นี่ครับพี่น้องเอ้ย อีกสักครู่รถก็จะมานะครับ รอแป๊บนะครับ เดี๋ยวผมก็จะพาพี่น้องนั่งจากกรุงธนบุรีเนาะ ไปที่ไอคอนสยามครับ ไปชมวิวสองข้างทางนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ มาแล้วครับ สายสีทองครับ ด้านพูดครับ แต่ด้านนี้เป็น BTS ครับ โอ้โห นี่ครับ มาแล้วครับ รถไฟฟ้าไร้คนขับ สายสีทองครับ โอ้โห พี่น้องไปนะครับ สับเด้ครับ ภาพยามเย็นนี่ครับ มาทางด้านขวาเนาะพี่น้อง แล้วเพิ่นก็มาซับล่าง มาแล้วก็มาทางซ้ายครับ สับรางมาทางซ้ายครับ ว้าว นี่ครับไร้คนขับครับ โอ้โห นี่ครับพี่น้องก็มีอยู่2ขบวนเนาะ2ขบวนครับ สายสีทองมาแล้วครับ รถนี้เพิ่นใช้ความเร็ว 80 กม.ต่อชั่วโมงนะครับ ตอนนี้กำลังเข้าสถานีครับ กรุงธนบุรีครับ ปลายทางครับ มาแล้วครับนี่ครับ <laughs> ชาวต่างชาติทั้งนั้นครับ เต็มนะครับ ล้อยางนะพี่น้อง เป็นล้อยางเนาะ เป็นรถไฟฟ้าล้อยางครับ โอ้โห นี่ครับ ชาวต่างชาติเยอะจริงๆครับ โอ้โห สายสีทอง งดงามมากครับ บาดนี้กาสิพาพี่น้องขึ้นไปชมนะครับ ป๊าด ชาวต่างชาติทั้งนั้นครับ เข้ามาแล้วครับ อันนี้เป็นด้านในครับ สวยงามมากเลยครับ แอร์เย็นเจี๊ยบเลยครับ รถก็ใหม่ครับ อันนี้เป็นด้านหน้าครับ ว้าว สวยงามมากครับ อันนี้เป็นด้านหน้าสามารถชมวิวได้ครับ โอ้โห พี่น้อง สวยงามมากครับ รถไฟฟ้าสายสีทองครับไร้คนขับ โอ้โห นี่ครับ เป็นรางเดียวครับ แต่ด้านข้างก็เป็นมองเฮอล้อเป็นแลนเนาะพี่น้องนี่ครับ ด้านซ้ายด้านขวาก็เพิ่นก็สร้างเป็นแบบแผงปูนเนาะให้ล้อวิ่งครับ แต่ตรงกลางก็เป็นรางรถไฟฟ้าครับ รางเดียว ซับอีดีครับ อันนี้เป็นด้านในครับของรถไฟฟ้า โอ้โห สวยจริงๆพี่น้องใหม่มากครับ ไปแล้วครับ จากกรุงธนบุรีเนาะไปที่คลองสานครับ แต่วันนี้ผมก็จะขอพาพี่น้องไปที่ ไอคอนสยามครับ ไปลงที่เจริญนครครับ โอ้โหพี่น้องไปนะครับ ท้องฟ้ายามเย็นนี้ช่างสวยงามซะเหลือเกินเนาะ ป๊าดนี่ครับ โอ้โห ด้านบนเป็นไอคอนสยามครับ ตอนนี้เป็นรางรถไฟฟ้า คนไทยสร้างได้ทุกอย่างเนาะ เก่งจริงๆครับสร้างได้ทุกอย่างครับคนไทย ไม่ได้อวยนะครับนี่คือเรื่องจริง ว้าว โค้งไปพูนครับ ไปไอคอนสยามครับ อันนั้นเป็นนันเตอร์เนาะ โอ้โหพี่น้องไปแล้วครับ สวยจริงๆครับ ว้าวสวัสดีครับ ถ้าใครไม่เชื่อก็ขอเชิญเด้อขอเชิญมาชมนะครับ โอ้โห ว้าว นี่ครับ ด้านซ้ายมือคือไอคอนสยามครับ ตึกสูงเหล่าฟ้าเลยครับ โอ้โห สวยงามจริงๆนะครับ ภาพยามเย็นนี่ครับ ใช้ความเร็วไม่เกิน80 กม.ต่อชั่วโมง80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ มาแล้วครับสายสีทองวิ่งสวนทางกันครับ ด้านพุ้นครับ สวนทางกันเนาะ แสดงว่าเพิ่นก็มี2ขบวนนะพี่น้อง2ขบวนครับ ว้าวนี่ครับ โอ้โหนี่ครับ ไร้คนขับล้อยาง สายสีทองครับ ด้านพุ้นเป็นไอคอนสยามครับ สวยจริงๆครับด้านซ้ายก็เป็น ICS ครับ ว้าว สุดจะบรรยายมากพี่น้อง ด้านซ้ายมือก็เป็นวัดครับ ก็ไม่รู้ว่าคือวัดอะไรครับ มาถึงแล้วครับไอคอนสยามครับ เดี๋ยวพี่น้อง บ่าวรัฐขอเปลี่ยนใจนะครับ ขอไปถึงคลองสานเนาะ ขอพาพี่น้องชมวิวไปถึงคลองสานนะครับ ปลายทางที่คลองสานครับ ว้าวนี่ครับ ด้านขวามือเป็นไอคอนสยามครับ สวยจริงๆ อันนี้เป็นเจริญนคร station ครับ เจริญนคร station
เจริญนคร
สถานีเจริญนครครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบ ขณะเข้าออกขบวนรถโปรดระวังช่องว่างระหว่างพื้นชานชาลากับขบวนรถ
โอ้โหดูพี่น้องชาวต่างชาติทั้งนั้นครับ
ขอบคุณค่ะ Attention, please mind the gap between train and platform.
แต่ทริป นี้ขอเปลี่ยนใจนะครับพี่น้อง
Thank you.
ขอไปที่คลองสานครับ จะขอพาพี่น้องไปชมวิวถึงคลองสานด้วยครับ ขอเปลี่ยนใจครับ แล้วก็หลังจากคลองสานไปที่กรุงธนบุรีนะครับ แล้วก็จะได้กล่าวลาพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็อาจจะไร้สาระนะครับ ผมกะแค่ตั้งเจอพาพี่น้องมาชมวิวเนาะ มาชมความรุ่งเรืองของกรุงเทพมหานครครับ มาชมรถไฟฟ้าสายสีทองของคนไทยนะครับ ไปแล้ว ไปแล้วครับ ไปคลองสานกันครับ โอ้โห รถก็ใหม่พี่น้องครับ สวยงามจริงๆครับ ด้านพุ้นเป็นโรงพยาบาลตากสินครับ เป็นโรงพยาบาลตากสิน
สถานีต่อไป สถานีปลายทางคลองสาน ประตูรถจะเปิดด้านขวา ขอบคุณค่ะ Next station คลองสาน Terminal Station. Doors will open on the right hand side of the train.
โอ้โห สวยจริงๆครับ
Thank you.
ตึกสูงล้าฟ้าพี่น้องนะครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบ กรุณาเดินเข้าด้านในของขบวนรถ ไม่ยืนพิงราวบริเวณประตู ไม่ยืนพิงเสา และโปรดจับห่วง ราวหรือเสาขณะเดินทาง ขอบคุณค่ะ Attention! Please move inside the train, away from door area.
มาถึงแล้วครับ ปลายทางคลองสานครับ
Do not lean against benches and hold straps, handrails or stanchions firmly while standing. Thank you.
มาฮอดมื้อนี้เพิ่นก็ซับล่างเนาะ ซับล่างไปทางขวาครับ โค้งไปพูดพี่น้องนี่ครับ ซับล่างครับ เป็นรางเดียวเนาะ โอ้โห มาถึงแล้วครับ คลองสานครับ
คลองสาน
ของสารพี่น้อง
ประตูรถจะเปิดด้านขวา
มาถึงแล้วครับ
คลองสาน Doors will open on the right side of the train.
เดี๋ยวต่อไปก็จะขอพาพี่น้องกลับเนาะจากคลองสานไปกรุงธนบุรีครับ มาทางด้านหน้าครับมาชมวิวเนาะพี่น้องนี่ครับ โอ้โหภาพยามเย็นนี่สวยงามมากครับ
This train terminates at this station.
นี่ครับ
All remaining passengers, please exit the train. Thank you.
ไอคอนสยามสวยจริงๆครับ ไปแล้วครับไปที่กรุงธนบุรีครับปลายทางครับ
สถานีต่อไป เจริญนคร Next station เจริญนคร ผู้โดยสารโปรดทราบ กรุณาเดินเข้าด้านในของขบวนรถ ไม่มีกีดขวางบริเวณประตูไม่ยืน
โอ้โห สวยจริงๆพี่น้องไปนะครับ
และโปรดปรับห่วงราวหรือเสาขณะเดินทาง ขอบคุณค่ะ Attention! Please move inside the train away from door area.
มิลเลน เนียม ฮิลตันครับ
Do not lean against benches
ด้านซ้ายมือ ด้านตรงกลาง ก็เป็น
and hold straps,
ไอคอนสยามครับอัน
handrails, or benches or lean on handrails.
นี้ก็เป็น คอนโดเนาะ
Thank you.
อันนี้คือห้างครับห้างไอคอนสยามครับ โอ้โห มีแต่ความเจริญเนาะเมืองไทยนะครับ สร้างทุกอย่างด้วยตัวเอง สร้างรถไฟฟ้าด้วยตัวเองครับ ไม่ยอมให้ใครมาสร้างให้เลยคนไทยครับ เจริญนคร station ครับ
เจริญนคร ผู้โดยสารโปรดทราบ ขณะเข้าออกขบวนรถโปรดระวังช่องว่างระหว่างที่ชานชาลากับขบวนรถ
เจริญนคร
ขอบคุณค่ะ
พี่น้องเอ้ย ผมก็ตื่นเต้นเนาะ
Attention, please mind the gap between train and platform.
คลิปนี้ก็ ได้พาพี่น้อง FC มานั่งชมความรุ่งเรืองของไทยเนาะ
Thank you.
คลิปนี้ก็อาจจะไร้สาระเด้อครับแต่ก็ตั้งใจมากนะครับตั้งใจพาพี่น้องมานั่งรถไฟฟ้าสายสีทองครับมาชมวิวยามเย็นนะครับ คนเต็มนะครับ ส่วนมากก็เป็นชาวต่างชาติเนาะเพิ่นก็มาเที่ยวเมืองไทยนะครับ โอ้โห ตอนนี้มีคนเริ่มมองหน้าพี่น้อง <laughs> มีคนเริ่มมองหน้าบอทัศน์ครับ ต่อไปก็เป็นกรุงธนบุรีครับ ไปแล้วครับ
สถานีต่อไป สถานีปลายทางกรุงธนบุรี
ว้าวพี่น้อง
ผู้โดยสารสามารถเปลี่ยนขึ้นโดยทางไปรถไฟฟ้า
สวยงาม
BTS ได้ที่สถานีนี้ขอบคุณค่ะ Next station Krung Thonburi Terminal Station. Interchange with BTS Light Rail System.
โอ้โห สวยจริงๆนะครับ
Thank you. ผู้โดยสารโปรดทราบห้ามรับประทานอาหารและเครื่องดื่มในระบบรถไฟฟ้า BTS ขอบคุณค่ะ Attention please. Passengers are reminded that eating or drinking is not permitted in the BTS light rail system. Thank you.
ว้าวพี่น้อง มุมนี้สวยงามมากครับ มุมนี้ครับ สวยจริงๆครับ มาแล้วครับ สายสีทองวิ่งสวนทางกันครับ ว้าว <laughs> โอ้โห นี่ครับ <laughs> วันนี้ท้องฟ้าสวยจริงๆ วันนี้ไม่มีฝนเนาะ วันนี้ฝนไม่ตกครับ ถ้าใครว่างผมก็ขอเชิญนะครับ ขอเชิญมาลองนั่งดูนะครับ มาลองนั่งดูสักครั้งนะครับ แล้วก็มาเที่ยวห้างไอคอนสยามนะครับ ห้างหรูห้างดังของไทยนะครับ ห้างหรูห้างดังของโลกนะครับ ว้าว มุมนี้สวยงามมากพี่น้องครับ สวยจริงๆนะครับ โอ้โห นี่ครับ ท้องฟ้ายามเย็นครับ มาถึงแล้วครับ กรุงธนบุรี station โอ้โห ก็ไม่รู้ว่าจะบรรยายแบบไหนนะครับ นอกจากคำว่าสวยงามพี่น้อง ก็สวยจริงๆเนาะ ทั้งสวยทั้งรุ่งเรืองทั้งเจริญนะครับ เป็นรางเดียว ด้านข้างซ้ายขวาก็เป็นล้อยางนะพี่น้อง เป็นทางวิ่งของล้อยางครับ ด้านซ้ายด้านขวา มาถึงแล้วครับ รถสายนี้ก็มีอยู่3สถานีนะครับ จากกรุงธนบุรีไปที่คลองสานครับ ก็น่าจะไม่เกิน3กิโลเนาะ โอ้โห สวยจริงๆครับ ฮอปอิน ว้าว
กรุงธนบุรี
กรุงธนบุรี
ผู้โดยสารโปรดทราบ รถไฟฟ้าขบวนนี้สิ้นสุดการให้บริการที่สถานีนี้ ขอความกรุณาผู้โดยสารออกจากขบวนรถ ขอบคุณค่ะ Attention please.
กรุงธนบุรีครับพี่น้อง มาถึงแล้วครับ คนเยอะจริงๆครับ กรุงธนบุรี โอ้โห คลิปนี้ผมก็ได้พาพี่น้องมาชมวิวเนาะ มานั่งรถไฟฟ้าสายสีทองนะครับ ยามเย็นนะครับ คลิปนี้ก็อาจจะไร้สาระนะครับ แต่ก็ตั้งใจมานะครับ และก็ต้องขอขอบเจอเด้อนะครับ ถ้าเพื่อชอบเจอกัน ขอฝากไลค์ฝากแชร์นะครับพี่น้อง เจอกันคลิปหน้านะครับ สำบายดีเด้อ สวัสดีครับ โอ้โห สวยจริงๆครับ ภาพยามเย็นกรุงเทพมหานครนี่ครับ เมืองแห่งความสุขครับ